ถังหนึ่งมันประมาณ 45 ก็จะได้สักประมาณ 600 ครับ ครับ 600 กว่าๆทีนี้ ตัวเนี้ยจริงๆแล้วเขาจะประหยัดมาก
และตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับตอนดูก็อยู่ที่บูธของ NISSAN นั่นเองครับผม ด้านหลังของดูครับตอนนี้น้องนัทคุยกับพี่โป่งอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับผู้บริหารแล้วเดี๋ยวผู้บริหารนะครับจะเราไปชมรถนะครับว่า NISSAN มีอะไรมาให้เราได้ชมกันบ้างในงาน Bangkok International Motor Show ในครั้งนี้ครับสวัสดีครับพี่โป่งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แนะนำอย่างเป็นทางการอีกสักหนึ่งครั้งครับพี่
ครับชัยภักดิ์ ไลสุวรรณครับ ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายสื่อสารผลิตภัณฑ์นิสสันมอเตอร์ประเทศไทยครับ
ครับ ครับผม ก็ เอาอย่างที่เรารู้กันอยู่ในช่วงนี้เป็นช่วงของ
ครับ
โควิด limited นะครับผม
ใช่ครับ
มีผลกระทบอะไรกับ NISSAN บ้างไหมฮะ
ครับ ก็ตอนนี้นะครับเราหลังจากที่เราเปิดตัว Nissan Kicks e-Power ไปนะครับเราก็
ครับ
พยายามที่จะส่งมอบรถให้ได้เร็ว
ครับ
ที่สุดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มีความล่าช้าอยู่บ้างนะครับเนื่องจากว่าเรายังมี
อือฮึ
part บางอย่างที่ต้องมาจากต่างประเทศนะครับ
ครับ
ก็เลยอาจจะเกิดความล่าช้าบ้างนะครับ แต่ว่าเราน่าจะเริ่มส่งมอบได้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป
ครับ
นะครับ ก็อีกไม่กี่สัปดาห์แล้ว ครับผม
อืม นะครับแล้วก็ในงานในครั้งนี้ครับ
ครับ
มีรถอะไรไปโชว์บ้างฮะ
ครับ
นิสสัน
ในงานครั้งนี้นะครับไฮไลท์เรานะครับยังเป็น Nissan Kicks e-Power อยู่นะครับ
ครับ
เราเปิดตัว รุ่น Premier Edition นะครับเป็น
ครับ
Premier Edition Package ก็จะมีเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์
ครับ
นะครับสเกิร์ตรอบคัน มีสปอยเลอร์หลัง แล้วก็มีตัวแบช
ครับ
นะครับ Premier Edition ติดอยู่ที่ตัวรถนะครับ
อืม
ราคา 199,000 บาท
ครับ
ก็เพิ่มจากตัวท็อปแค่ 4-50,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่า
อ่า
ใจจริงๆแล้วอยากจะเชิญชวนให้คนที่กำลังสนใจครับ มาทดลองขับในงาน เพราะว่าในงานเนี้ยเรามีรถยนต์ให้ทดลองตัว e-power ให้ทดลองขับ
ครับ
แล้วก็มีตัว Nissan Leaf ด้วยนะครับ คนที่กำลัง
อืม
สนใจอยู่ว่าไอการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100%
อ่า
นะครับ แต่ว่าใช้เครื่องยนต์ในการเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเนี่ย
อ่า
กับ Nissan Leaf ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า EV 100% เนี่ยมันขับเคลื่อนต่างกันยังไง
ครับ อ่ะ มันเป็นยังไงครับพี่
จะได้มาเทียบกันได้เลย
แล้วมันเอาคร่าวๆก่อนเลยฮะมันคือยังไงครับ
ครับ คือจริง ๆ แล้วความรู้สึกมันเหมือนกัน
อืม
100%เพราะว่าขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์
ต้องเติมน้ำมัน ต้องเติมน้ำมันไหม
เพียงแต่ว่าอย่าง Leaf เนี่ย
ครับ
เราต้องมี wall box ติดตั้งชาร์จที่บ้าน
ครับอ๋อครับ
เราเดินทางไกลเราต้องวางแผนล่วงหน้านะครับว่าเราสามารถ
อ่า
ไปชาร์จ ไปหา Quick Charge ได้ที่ไหนบ้างนะครับในขณะที่
อ่า
Kicks e-Power เนี่ยมีเครื่องยนต์
ครับ
เป็นเครื่องปั่นไฟ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เติมน้ำมันเอา
อ่า
ครับ เราก็ขับไปเลยขับเหมือนรถไฟฟ้าเนี่ยแหละครับ
ครับ
แต่ไปไหนก็ได้
ครับ อ่า
น้ำมันหมดก็เติมน้ำมันเข้าปั๊มที่ไหนก็ได้
อ่า
ครับ คนอยู่คอนโดไม่รู้จะติด
อ๋อ
wall box ยังไง
อ่า
อยากไปเที่ยวอยากใช้รถไฟฟ้าแต่ชอบเดินทางไกล
อ่า อ่า
ลอง มาขับ Kicks ดูครับ
เออเออได้ feel ดีนะอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกใหม่นะสำหรับผมเลยนะ
ครับ ครับ ครับผม
เออเออเพิ่งได้ยินนี่แหละว่าเออไฟฟ้าแต่คุณอยากไปไหนก็ได้
ครับ ใช่ครับ
รถไฟฟ้าข้อจำกัดของเขาก็คือเราคุณจะต้องมีแหล่งพลังงาน
ใช่
คือจะต้องวางเอาง่ายๆนอกเส้นทางนี่มีสนุกแน่นอนใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่คือจะวางโอเค จะไปสักเชียงใหม่
อ่า
จะไปแวะที่ไหนก็ต้องชาร์จ
ครับ
ใช้เวลา
ครับ
นะครับ ก็อันนั้นอาจจะเป็นข้อจำกัดของรถยนต์ไฟฟ้า 100% สำหรับบ้านเราในวันนี้อยู่
ครับ
นะครับ แต่ว่าอย่าง Kicks เนี่ยน่าจะตอบโจทย์เมืองไทยที่สุดแล้วนะครับ กับเทคโนโลยี
อืม
e-power ที่ไม่ต้องกังวลเรื่องสถานีชาร์จเลย
ครับแล้วมันอย่างนี้มันคือการช่วยประหยัดพลังงานใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ตัว Kicks เนี่ยต้องบอกว่าถ้าอยู่ในเมือง
ครับ
นะครับ ยังไงเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองเขาดีมากอยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าวิ่งทางไกลด้วยความเร็วคงที่ต่อเนื่องเนี่ยมันเหมือนถ้าเทียบเหมือนรถไฟฟ้าที่ใช้เป็นไฟฟ้า 100% เนี่ย
ครับ
มันจะมี การใช้พลังงานค่อนข้างสิ้นเปลืองกว่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถามว่าระยะความประหยัดเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากรถยนต์ไฮบริด
ครับ
ครับเพียงแต่ว่า feeling ทั้งเรื่องของอัตราเร่งเพราะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า 100% ปุ๊บเร่งปุ๊บมาทันทีคือไม่ต้องมารอรอบแล้ว
ครับ อ่า อ่าอ่า
นะครับก็คือความรู้สึกของรถไฟฟ้า
วืดวืดวืด
100% เลย
อารมณ์ feel นั้นเลย
ครับก็เลยอยากจะเชิญชวนว่าใครสนใจ
เออ ครับ
เทคโนโลยี e-power มาที่งาน
ครับ
Motor Show ครับมาทดลองขับแล้วก็เปรียบเทียบกับว่าถ้าขับ
ครับ
Leaf แล้วมันต่างกันตรงไหน
พี่โป่งพาผมไปดูหน่อยนะพี่
รถ ครับ ได้ครับเชิญเลยครับบนเวทีครับ
ได้ครับอ่า เออแจ๋วอ่ะ ไฟฟ้าแต่เติมน้ำมัน
ใช่ครับ
สนุกแน่นอนไม่จริงๆ
เป็นสิ่งที่แปลก
<laughs>
มันคือจริงๆมันจริงๆมันคือตอบโจทย์คนที่ใช้ชีวิตในเมืองถูกไหมครับ
ใหม่สำหรับนัทมากนะพี่
ใช่ครับคือ หลังจากที่ตัวเราเปิดตัว Nissan Leaf อะครับ
ครับนี่คือ e-power นะ
ครับผม
ใช่ครับตัวนี้คือ
ครับ
e-power หลังจากที่เราเปิดตัว
ครับ
Nissan Leaf ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ไปเนี่ย
ครับ
เราก็
ในนี้ก็ไม่มีเครื่อง
ตัวนี้มีเครื่องยนต์นะครับขออนุญาตเปิด
อ๋อมีเครื่องยนต์ ผมขออนุญาตดูได้ไหม
ครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าพี่
ครับ ขออนุญาตเปิด
ผมเป็นผมคงพักเลย
อันนี้เนี่ยตัวเนี้ยคือเครื่องยนต์นะครับขนาด
ครับ
1,200 ซีซี
โอ้น่ารักเชียว
นะครับหน้าที่เขาคือ เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานไฟฟ้า
ครับ
นะครับเรายังมีถังน้ำมันอยู่
ครับ
ส่วนตัวเนี้ยเป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ
e-power
มันมี generator และมีมอเตอร์
ตัว save พลังนั่นเองที่ปั่นมาจากนี่
เป็นตัวแปลงกระแสไฟ
ครับ
นะครับเพื่อไปขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์
อ๋อ
นะครับรถยนต์คันนี้ไม่มี ระบบเพลา นะครับเครื่องยนต์ไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเกี่ยวกับการขับเคลื่อนใดๆเลย
อ่า ใช่ มันคงพุ่งแรงมาก เพราะนึกภาพมันไม่ได้ผ่านเพลามันคือตัวมอเตอร์ยิงตรงเฟืองเพื่อเข้าล้อ
ใช่ครับ
spin ออกไปเลย
ใช่ครับ
ป่ะ
ไม่ต้องทดตรง
ทันทีเ
0 ถึง
เผา
100 ยังไงฮะ
พราะฉะนั้นกดปุ๊บ ที่มีพี่ๆสื่อมวลชนไป test กันนะครับรู้สึก0
ครับ
ถึง 100นี่10 ผมจำแม่นๆไม่ได้แต่
ครับครับคร่าว
ประมาณ10วิ
ก็ถือว่าเร็วมาก
ครับ 10
ๆน่าลองมากเลยอ่ะ
สำหรับรถเครื่องยนต์ 1,200
นิดๆครับ
เขาลองตรงไหนครับพี่ ด้านนอก
<laughs> ลานทดลองขับด้านนอก
เออเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปต้องโดนหน่อยละ
นะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ย เครื่องยนต์ตัวเนี้ยถ้าเรามองอย่างเงี้ยก็คือเรามีเครื่องยนต์เพื่อปั่นไฟ
เออ ครับ อ่านึกออกนึกออก
นะครับเพื่อไปให้ตัวอินเวอร์เตอร์เขา จัดการพลังงานว่าต้องการพลังงานทันทีก็ดึงกำลังไฟใส่มอเตอร์เลย
ครับ ครับ อืม
นะครับต้องการเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันสามารถผลิตกระแสไฟได้เยอะมาก
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันก็โอเคตอนนี้ชาร์จเก็บ
อืม
ครับแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ใต้ที่นั่งของคนขับแล้วก็คนนั่งด้านหน้า
ก็คือศูนย์ถ่วงอยู่
นะครับ
both side เลยถูกไหมฮะ
ใช่เป็นแบตเตอรี่ขนาดเล็กครับแค่ประมาณ 1.5 กิโลวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เครื่องยนต์ก็จะมีการติดเมื่อต้องชาร์จไฟกลับเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่
ครับ ครับ แล้วมีอายุการใช้งานไหมครับในเรื่องราวของแบตเตอรี่
ครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยNISSANรับประกัน 10 ปีนะครับ
ครับ ว้าว
ส่วนตัวระบบe-power ระบบไฟฟ้าเนี่ย5ปีนะครับตัวรถ
อ่า
3 ปี 100,000 กิโลเมตร
ครับ
นะครับเหมือนกันเพราะฉะนั้นเหมือนกับ ค่ายอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ ลองอยากให้มาลองขับก่อน
เจ๋งเจ๋งคือมันเป็นความคิดที่แบบนึกภาพเราเหมือนวัดดวงในการไปต่างจังหวัดกับรถยนต์ที่เป็นไฟฟ้า100%
ครับ ครับ
ซึ่งเราไม่รู้บางทีเอาจริงผมอย่าบอกเลยว่าคุณมีที่ชาร์จทั่วโลกทั่วประเทศ
ครับ
คือ เมืองไทยอ่ะยังไงก็ต้องมีท้องนา
ใช่ ใช่
ถ้าหลงเข้าไปท้องนามันคืออะไรอันนี้ก็คือตอบโจทย์ก็คือแบบ
<laughs> ครับครับ
เหมือนเราพกที่ชาร์จไฟไปด้วยฮะ
ถูกต้องครับ
พกไปด้วยตลอดเวลาแค่นั้นเอง
ถูกต้องถูกต้องเลยครับ
เออเจ๋งอันนี้เจ๋งมากเออตอบโจทย์ตอบโจทย์มากฮะ
ถูกต้องเลยครับ ครับ
นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับคุณผู้ชมนะครับใครที่จะมาที่งาน Bangkok International Motor Show 2020 ในครั้งนี้นะครับก็ นี่ครับบูธNISSANนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่อาจจะชอบในเรื่องของพลังงาน
รักโลก
ที่แบบไม่มีมลภาวะไม่มีมลพิษอะไรก็แล้วแต่ whatever นะครับนี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่คุณพก
ครับ
เครื่องชาร์จไฟไปด้วยในรถตลอดเวลาไม่ต้องวัดดวงนะครับฝากไปด้วยครับกับNISSANครับขอบคุณครับพี่ปงครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ใช่ไหมครับ
เจ๋งเอออันเนี้ยพูดง่ายอันเนี้ยตอบโจทย์คน
ไปลองครับ
เพราะเวลาผมไปถามเงี้ยอ่ะมันคือความหมายคือแบบเหมือนแบบ อะไรอะ